เออ เดี๋ยว นะ นั่นนะ อืม อืม แล้วโอ้ เห็นว่ะ เออมันก็มาตั้งอยู่ทีเนาะ นี่ เห็นไง เฮีย เห็นระเบิด เห็นระเบิด เฮ้ย อุ้ย อุ้ยเฮ้ย ปอด มึงไงนึง ปอดปืด เฮ้ยเข่าคนละโอ้ มาครับ ออกหาเก็บเห็ด กับ เฮียนัด ทีมงาน นัดตีหาครับหกโมงครึ่งแล้ว <laughs> ยังยันมาเห็ดหมดเลย มันก็มาห่อนแล้ว ไปเก็บเห็ด นี่คือใบใหม่เนาะ ถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยครับเห็ดเพิ่งทำมาแล้ว นี่ตะหนามอ้อยต่อย มาลุ้นกันว่ามันสิได้บ่ จังใดเนี่ยน้อง เพิ่งทำครับหรือว่าเพิ่งตับเต่านี่แหละ เจ้าเอิ้น บ่รู้ว่ามันสิมีบ่ มันมีก็คือสิลงเอาไปได้ดอกครับน้ำหลายแฮง ไปกันต่อ มีแต่เปียกบอกหอยวะ มาเลยตีห้าครับจะจะออกบ้านได้กับหกโมง เพิ่งทำ ช่วงนี้ช่วงนาเห็ดครับ ช่วงเห็ดออก สารพัดเห็ดครับแต่ว่าพวกเห็ด ดินเห็ดยัง บ่มีครับ มันยังบ่ได้ออกพวกเห็ดดินเห็ด ละโงกเห็ดละงาก แต่ช่วงนี้กินเห็ดเผิ่งขมก่อน กับเห็ดเผิ่งทามครับ <laughs> บ่ครบคล่อง <laughs> มาเบิ่งกันครับว่ามันสิมีบ่เห็ดเผิ่งทาม <coughs> เห็ดตับเต่าเหรอครับ ไป ไปเรื่อยครับ หอยคนเคลียร์เหรอครับ ส่วนมากเจ้ามาแต่เช้าครับ เจ้ามาเคลียร์เอา นี่ หอยคนมาเคลียร์ ฮังนกครับ ฮังนกหยังวะ เออฮังนกนางแอ่นบ่วะ เฮ็ดเดียวอะ แม่นบ่โอ้ใบไม้ไอ้สัตว์เอ้ยเหลืองๆ <laughs> ใบไม้ สองโมงแล้วครับยังบ่ได้ได้เห็ดอยู่ จักเห็ดเป็นดอกจั่งใด เห็ดผึ้งทามว่าซั่น อยู่บางนึงมันไปเก็บกับเมีย ทางใดบุ ใจสิกับไฟจูดแล้วจักหน่อย หาไปเรื่อยครับ ติดตาม รับส่ง กันไป ตอนนั้นตัว เนี่ย เห็ดโอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เจอเป็นจุ่มครับ นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ นี่ อืม อืม เห็นผึ้งครับ ไป ถูกเสียแล้วครับ โอ้ยังไม่ได้เห็นจากดอกอยู่ มีถูกเสียแล้ว ขามันยังเดียววะ
ช่วงนี้บ่มีป่ะ ช่วงนี้แรกคุณบ่ได้เบิ่งดีนะผมว่าได้อยู่รอๆนี้นี่เนี่ย
เซ่
นี่เลยต้นนี้ไปกูได้
เซ่ โอ้ยดอกบักใหญ่นึง ไม่เห็นวะ โอ้ ฝนก็สิตก ตั้งเทเลอร์อยู่บ่ โอ้ยอย่ามุงมุงเอา
หอยเขาดีเนาะ
คือกันครับ มันตัวแห้งดอกบานเท่าน่ะ เทียแล้ว
นี่ดูได้อยู่นี่แหละ
ว่า
ว่าทางนี้บ่ได้หาดีป่ะ
<laughs> คิดได้อยู่วะ <laughs> บ่เชี่ยวชันทำนานทางนี้เลยวะ เฮ็ดนี่ ตามติดชีวิตคนเก็บเห็ดเนาะ พูดได้ว่ามัดนี่ไว้พูดได้ว่าใส่บ่วง
พระเจ้าไม้ไปกว่าเฮ็ดตัวหันกูว่า
บ่
ฮักปานยัง
กลัวเห็ดแล้ว
พระเจ้ามาเอาแล้วนี่
เจ้าไม้หลอกก็ซื้อนี่แหละ เนี่ย
ไม้เฮ็ดแล้วนี่
ไม้เห็ดเนาะ เจ้าไม้เห็ด ไม้เห็ดไว้ มันเหยียบเละเบิดละบุ
ลืมมอง ว่าเขาโอนกับว่าหรอกว่าลุงเพียง
ดอกใหญ่เลย
นี่
บ่
ดอกคำนี้แหละมันเสียบนะ
เออเพิ่นบ่มีเวียกนะ
มาสี่คนได้อยู่สองคน สองคนมาทำเพี้ยอะไรวะ
ถ้าผมยางออกผู้หวยขวดเออ
เฮ้ย นี่บ่ เออวะโอ้มันก็เลี้ยวบ่เห็นแล้วเนาะรุ่นนี้เนาะ
น้อยโพด
เขาสิปล่อยมันไว้ครับให้ผู้อื่นมาเอา เขาแบ่งปันเนี่ย โอ้ก็บ่เห็นแล้วเนาะ มันก็เป็นสีก็จังไงเนาะ โอ้ หาต่อไปครับมันต้องมีสักดอกนะที่เป็นของเขานะ เอาแล้ว โอ้ คือเห็นว่ะ เออมันก็บ่ตั้งอยู่จังซี่เนาะ นี่ เอาไหม ยอดครับ มันบ่เป็นหมู่บ่เหรอ บ่เป็นนี่เนาะ โอ้ หางเดี๋ยวบ่ <laughs> เขายาวว่าแล้วก็เห็นเราดิ เฮ้ย โอ้ย ช่วยช่วย ปอด มึงใหญ่นึง ปอดปืด เฮ้ยเถ่ามันละ โอ้ จน
กูย่างเสียฉี่อยู่นี่อยู่นี่ตัวคนนึง
ใส่
เอากูย่างเดี๋ยวนี้ตัวของกูก็เปลี่ยนแต่
โอ้ยปืดเอาใส่ถุงไว้เนี่ย เอาไปเสียน้ำไว้
มันดำอยู่ป่ะ
เออโอ้ย
มัน มันเป็นที่เตะ
จนเท่า โอ
อืม้
ยนี่ดอกเยอะเลยบ่
มึงอันมึง
ปอดปืด เอาถุงมา
เอาเอาไปยัง
ไปเฮ็ดเสียไหม
โอ้ มึงเอาให้กูบ่
เอา เอากูจะเอาไปหาสเต็ก <laughs> มันกินอยู่บ่แก ละลายในปากเลยนี่ โอ้ย เมีย จนเปีย อืมซุมนี้เอาไปเฮ็ดเสียครับผมเฮ็ดเสียเฮ็ด
เขากูอยากได้พะนะ เอาไปเมื่อตะท้องเสีย
เออแล้วก็ไปคั่นใส่น้ำไหม นี่แหละเสียสั้นดีเลยเลย
ถุงหมงใหญ่เนาะได้ได้ก็ได้เฮ็ดเน่าอันนี้
เต็ม
มึงมีคนหาเลยเหรอ
โอ้ เห็นไง เฮีย เห็นระเบิด เห็นระเบิด
เฮ็ดปู
สรุปผลประกอบการ มาหาเห็ดสี่คนได้อยู่สองคน ว้า ไป คิดว่านี่จบข่าวครับ บ่ได้ ได้แต่เห็ดเถา เปียพร้อม เฮ้ย เรียบร้อย เห็ดเน่า
มึงต้องมึงต้องไปซ่อมมึงดอก
เห็ดเน่าดอกหนึ่งเนาะ
ของแท้เด้อ
นี่ มาหาสี่คนได้สองคนเนาะ <laughs> โคตรเท่นะตรงนี้ <laughs> ไปเอาไปก้อย ไป คลิปนี้ไปแล้ว มื้อหน้าไปพอกันไหม